หากจะแปลตรงตัวว่า Idol นั้นหมายถึงคนหรือสิ่งที่ได้รับการชื่นชมหรือคลั่งไคล้อย่างมาก และคำนี้ก็ได้กลายมาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในสังคมไทยปัจจุบัน ในทางปฏิบัติ เยาวชนไทยปัจจุบันก็มักมี Idol ของตัวเอง โดยเลือกเอาบุคคลที่ตัวเองชื่นชอบมาเป็นตัวอย่าง สร้างแรงจูงใจเพื่อลอกเลียนแบบตาม Idol ของตัวเอง แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับสังคมปัจจุบัน คือการที่เยาวชนมี Idol แล้วยึดถือเลียนแบบตามเขาไปทั้งหมด โดยไม่มีการแยกแยะว่าบางสิ่งที่ Idol ทำก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเลียนแบบเขาเสมอไป การเลียนแบบ Idol เป็นสิ่งที่ดี เพื่อกระตุ้นให้เราทำสิ่งดีๆแบบเขา แต่หากผู้ตามตามโดยไม่มีสติ ไม่แยกแยะ สิ่งที่ถูกสิ่งที่ควร การเลียนแบบนั้นจะย้อนมาสร้างปัญหากับตัวเอง และสังคมอย่างแน่นอน คำว่า Idol นั้นไม่ได้สรุปว่าเขาคือฮีโร่หรือวายร้าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการทุกทางออกทาง NitiponChannel เรามาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาสบายๆอย่างนี้แต่มีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราเป็นหลักคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิมด้วยค่ะแล้วก็ได้แนวคิดในเชิงธรรมะเพื่อที่จะไปอธิบายต่อกันและใช้เหตุผลเนี้ยอ้างอิงกับทุกโจทย์ที่มาถึงเราและเรายังงงๆกันอยู่โดยเฉพาะปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้กำลังมีเรื่องให้เรางงๆอีกมากเลยทีเดียวนะคะแต่รายการทุกทางออกจะช่วยท่านได้อย่างน้อยก็ในสมมติฐานเบื้องต้นที่ถูกตรงชัดเจนและเป็นจริงค่ะวันนี้มีผู้ร่วมสนทนาอีกเหมือนกันเป็นคนรุ่นใหม่ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดของกันและกันคุณนงลักษณ์อภิธนาดลหรือน้องแตงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี้ค่ะ
โอ้โหวันนี้ดีใจมากเลยค่ะได้มาพูดคุยกับพี่แอ้ค่ะเพราะว่าแตงมีคำถามอยู่หลายคำถามเลยที่สงสัยในตอนนี้
อ่ะ ไม่ใช่เรื่องลมฟ้าอากาศหน้าหนาวหน้าฝนนี่นะ
<laughs> ยัง
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะอ๋อเพราะว่าตอนนี้ค่ะพูดถึงในเรื่องของการเลียนแบบพฤติกรรมการเลียนแบบหรือว่า
ค่ะ
Idol
อ๋อ
อาหนูมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Idol มาถามพี่แอค่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเหมือนน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะมี
ค่ะ
Idol เป็นของตัวเองอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะคะ
อ่าฮะค่ะ
เราจะทำยังไงในการคัดเลือก Idol นั้นให้เป็นแบบอย่างของเราดีคะ
มันต้องขึ้นอยู่กับสองส่วนนะ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยความพึงพอใจส่วนตัวของเรา
ค่ะ
นะคะอยู่บนสมมติฐานอะไรเนี่ยอยู่บนหลักคิดอะไรอันนี้สำคัญที่สุดอันที่สองคือตัวที่จะเป็นต้นแบบนะคะไอดอลเนี่ยตัวที่เป็นต้นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
เขามีหลักคิดยังไง
ค่ะ
สมมติฐานในการวางตัวของเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราอย่าดูแต่เพียง เปลือกนอกหรือฉาบทา
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
จะมองเอาดาราเป็น Idol ซะส่วนใหญ่
ใช่แล้ว
เพราะหนึ่งความถี่
ค่ะ
นะคะความสม่ำเสมอความต่อเนื่องการเป็นข่าวการมีผลงาน แต่นั่นเป็นเพียง1 ใน 10% ของชีวิตจริงของเขาเท่านั้น
ค่ะ
ที่เราได้เห็นแม้ว่าเราจะได้เห็นสม่ำเสมอต่อเนื่องบ่อยเหลือเกิน
ค่ะ
จนกระทั่งมันอินนะขอใช้ศัพท์วัยรุ่นมันอินเข้าไปในวิธีคิดของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยผู้ปกครองครูบาอาจารย์จึงมีส่วนสำคัญ
ค่ะ
ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยค่ะ สติปัญญาความยั้งคิด ความหนักแน่นยังไม่แข็งแรง
ค่ะ
ก็เห็นอะไรปั๊บวูบมา คว้าวับปั๊บไป
จับต้องไว้ก่อนเลย
จับต้องไว้ก่อนเพราะโอ้อันนี้ใช่เลยเพราะมันถูกใจ
ค่ะ
มันโดนอ่ะมันกำลัง เนี่ย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ในเมื่อเราเลือก Idol ได้แล้วเราคิดว่าคนนี้แหละจะเป็นแบบอย่างของเราอย่างเช่นที่พี่แอร์บอกน้องๆหลายๆคนเนี่ยมักจะเอาดารานักแสดงทั้งหลายมาเป็นแบบอย่างแล้วถ้าเกิดจะให้พี่แอร์แนะนำว่า
ค่ะ
Idol ที่เราควรเลือกเหมือนคนใกล้ตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอร์คิดว่าเราควรที่จะมองอย่างไหนเป็นอย่างแรกคะ
เอาค่ะ เออแตงถามดีนะพี่มัวแต่ไปคิดเป็นพวกดารานักร้องพวกที่อยู่ในวงการบันเทิง
ค่ะ
แต่ว่า Idol หรือคนต้นแบบที่อยู่ใกล้ชิดตัวของน้องๆเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเขามีพ่อแม่อยู่ใกล้ชิด เด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะเอาพ่อเป็นตัวอย่าง
ใช
เด็กผู้ห่ญิงส่วนใหญ่จะเอาแม่เป็นตัวอย่างคือต้นแบบของตัวเพราะฉะนั้นแม่จะแต่งตัวแม่จะใส่สร้อยแม่จะแต่งหน้าแม่จะทำผม เด็กเนี่ย 3-4 ขวบเนี่ยจะเอาละทำบ้างละแอบดูจริง
อา แอบแต่งหน้าตาม
แล้วก็แอบทำมือทำไม้
ค่ะ
มีดินสอเข้ามาก็ทำเป็นเขียนปากเพราะเห็นแม่ทาลิปสติก
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยกำลังเก็บรายละเอียดจากคนตัวโต
อ๋อ อย่างนี้ก็เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็น Idol ของลูกตั้งแต่แบบว่าลูกเริ่มมีการเรียนรู้ขึ้นมา
แน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุด
ค่ะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมุติว่าณวันหนึ่งเราได้เป็นพ่อคนแม่คนเราอยากให้ลูกเราเนี่ยมาเป็น Idol
โอ้โห
เราอยากให้ลูกของเราคิดว่าเราเป็น Idol อย่างงี้เราจะทำตัวยังไงเพื่อเป็น Idol ที่ดีให้กับ ลูกๆของเรา
ลูกๆหนึ่งเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่า
ค่ะ
คิดดีพูดดีทำดีหรือยังตัวเอง
ค่ะ
นะคะตัวเราเองเนี่ยต้องรู้ตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
มองตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ชัด ส่องกระจกทุกครั้งอย่าเห็นแต่หน้าตากับทรงผม
อืม ค่ะ
แล้วก็
ความสวยงามเครื่องภายนอก
ชุดแต่งกาย
ค่ะ
แต่ให้มองลึกลงไปในสายตาในกระจกนั่นว่า
อื ม
เราซื่อสัตย์ต่อตนเองขนาดไหน เราซื่อสัตย์ต่อลูกขนาดไหน
ค่ะ
เราซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้างขนาดไหน
ค่ะ
บทบาทหน้าที่ของเราชัดเจนไหมในแต่ละวัน
ค่ะ
เรากำลังหลอกเขา เรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อสิ่งเหล่านี้ไม่มีเลย มองทะลุลงไปอีกในดวงตาของคนในกระจกนั่น แล้วก็บอกเลยว่า คิดพูดทำตรงหรือยัง
อ
เมื่อกี้ซื่อืสัตย์แล้วนะคะ
ม ค่ะ
ตรงไหมนะคะ ดีไหม
ค่ะ
เป็นประโยชน์ไหม นั่น ถูกต้องไหม
ค่ะ
ถ้าสำรวจตัวเองได้ทุกเช้า ในขณะที่มาสีฟันมาทำความสะอาดตัวเอง ขอเวลาดูตัวเอง สำรวจตัวเองสัก 5 นาที 10 นาที แล้วบอกตัวเองในกระจก
ค่ะ
แล้วเป็นอย่างนั้นตลอดไปเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้เป็นต้นแบบหรือแม่พิมพ์ พ่อพิมพ์
ค่ะ
ของคนที่คุณจะพิมพ์ต่อๆไปเป็นของขวัญให้กับสังคม
โอ้โฮ
เราไม่ได้เลี้ยงลูกเพื่อเป็นลูกเรานะ
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่า โอ๊ยอยากมีลูกแต่งงานอยากมีลูก เดี๋ยวฉันมีลูกแล้วฉันจะให้ลูกเป็นโน่นเป็นนี่
เป็นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อืม
เศรษฐีหน่อยก็ โอ้โหลูกจะต้องสืบสกุลสืบ
ค่ะ
สมบัติธุรกิจของตัว
ธุรกิจ อา
ลูกจะต้องได้กับคนมีหน้ามีตา
ค่ะ
ลูกจะต้องรักษาสมบัติของตระกูลไว้ ไม่ใช่
ค่ะ
คุณมีลูกนี่แค่เริ่มต้นสมมติฐานคิดก็ผิดแล้ว
ค่ะ
การที่คุณได้มีลูกขึ้นมาเนี่ย เขามอบหมายการดูแลผู้เกิดใหม่
ค่ะ
ให้กับครอบครัวนั้น เมื่อคุณต้องดูแลคนเกิดใหม่
ค่ะ
คุณเป็นคนเกิดก่อน
ค่ะ
คุณต้องเป็นต้นแบบละ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์และเป็นความจริง
อืมก็คือว่าเราต้องดู ง่ายๆเลยตื่นมาปุ๊บเราต้องมีสติก่อนอันดับแรก
ถูกต้อง
เพื่อที่จะดูตัวเองว่าตัวเองดีพอแล้วหรือยังที่จะเป็น idol หรือเป็นต้นแบบให้ลูกๆหลานๆของเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเป็น idol ใครเนี่ยอันดับแรกเลยตื่นมาถึงปุ๊บเราต้องมีสติก่อนอันดับแรก
ถูกต้องถูกต้อง
เพื่อที่จะดูตัวเราเองว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกให้กับหลานเราหรือยังใช่ไหมคะพี่แอร์
ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามี idol ที่ผิดอยู่ในตอนนี้ แต่บางคนอาจจะคิดว่า idol ตรงเนี้ยแหละเจ๋งแล้วดีแล้วถูกแล้ว คืออย่างเช่นพวกเด็กแว้นที่แข่งมอเตอร์ไซค์กันตอนกลางคืนหรือว่าจะเป็นพวกที่ไปตีกันเห็นสถาบันเป็นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมองว่าแบบรุ่นพี่เราเจ๋งจังเลยรุ่นพี่เราดีจังเลยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสังคมแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
อือฮึ อือฮึ อ๋อค่ะ ใช่
เท่ากับว่าเขามอง idol ที่ผิด
ผิด
แล้วเราจะทำยังไงกับ idol ตรงนี้ดีคะ
คนที่ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันแก้ไขหรือดัดให้ตรง
ค่ะ
คือเขามีคำกล่าวอยู่อย่างว่าไม้อ่อนดัดง่าย
ค่ะ
ไม้แก่ดัดยาก ตรงเนี้ยเราจะดัดยังไง ถ้าเราเริ่มต้นรู้ว่าเขาผิด
ค่ะ
มองผิด คิดผิด เขาก็จะทำผิดละ
ค่ะ
ต้องเริ่มตั้งแต่ความคิดเขาผิด เมื่อความคิดเขาผิด ผู้ที่เกิดก่อนต้องมีหน้าที่อธิบายเขาถูก
ค่ะ
อย่างเช่น เขาไปตามคณะของแวนซ์
อา
ตำรวจก็จะไล่จับพวกนี้อยู่แล้ว แต่ตำรวจจับไปแล้ว ตำรวจทำอะไรกับเด็กแว้นเหล่านั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการอบรมนะ ตอนหลังนี่มีการอบรม แล้วต่อมาก็มีการเรียกผู้ปกครองไปทำทันบน
ผู้ปกครอง ค่ะ
นะคะถ้าเด็กอายุไม่เกิน 15 แล้วทำความผิดพ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีส่วนรับผิดชอบ
ค่ะ
ใน
พฤติกรรมนั้น
พฤติกรรมและความผิดนั้นด้วยนะคะอันนี้เป็นพรบออกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเริ่มมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปในทางที่ เลวร้ายละเริ่มแค่เริ่มยังไม่หนักหนาสาหัส
ค่ะ
อย่าเพิ่งเอาเขาเข้าไปสถานพินิจไปรวมกลุ่มเซียนกันอย่าเพิ่ง
ค่ะ
แยกเข้ามาก่อน แยกมาแล้วก็จำแนกวิธีคิดเขา
ค่ะ
เขาอาจจะ15คนที่มาแต่15คนความคิดไม่เหมือนกันแน่นอน แยกกลุ่มสิ
ค่ะ
ให้เขาทำเรียกอะไรครับให้เขาทำประเมิน
รีเสิร์ชตัวเองอะฮะ
นะ ทำไมหนูจึงทำ
ค่ะ
ทำเพราะอะไร
ค่ะ
ถ้าไม่ทำดีไหม
ค่ะ
แล้วคิดจะเลิกทำไหม
อืม
ลองให้ 4-5 คำถามให้เขาไปเขียนแล้วเราก็จัดกลุ่มเลยว่าใครเขียนตอบมาว่าไงจะต้องมีแนวคิดที่แปลกออกไปละ
ค่ะ
พอเราจัดแนวคิดที่แปลกออกไปปั๊บจัดกลุ่มเขา
ค่ะ
แล้วหยิบเขาไปอยู่ในกลุ่มที่แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มสมมุติว่าเราให้ number 1 หมายเลข1เป็นกลุ่มที่โอ้โหเซียนสุดแก้
ค่ะ สุดๆ <chuckles>
เซียนสุดแก้ number 2หรือกลุ่มเล็กกลุ่ม2นี่ยังพอไหวกลุ่มคอนี่ เบาลงแล้ว
อาจจะกลับขึ้นมาได้
จัด3กลุ่มก็พอ
ค่ะ
พ่อแม่ต้องมารับรู้ด้วยว่าลูกมีพฤติกรรมนี้เพราะการที่เขาทำใบประเมินหรือการตอบแบบสอบถามเนี่ย
ค่ะ
มันส่อไปในทางที่เขากำลังคิดผิด
ค่ะ
แสดงว่าพ่อแม่ อบรมสั่งสอนมายังไง
ต้องมีส่วน อืม
โรงเรียนมีส่วนสั่งสอนยังไงพฤติกรรมถึงเป็นงี้จัดไว้เลยประเภทที่1นี่เหลือขอ
ค่ะ
ประเภทที่2ที่3อาจจะเอามารวมกลุ่มแล้วก็ทำความเข้าใจกัน
พัฒนาค่ะ
ถูกค่ะให้กิจกรรมเขาทำให้บทเรียนเขาใหม่ ให้เขาเป็นตัวที่ไปสอนน้องๆในแนวคิดที่ดีเพราะจะมีข้อสุดท้ายที่บอกว่า ถ้าหนูไม่ทำอย่างนี้จะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นข้อสุดท้ายถูกไหมคะ
ค่ะ
ความคิดดีๆเหล่านี้เอาตรงเนี้ยให้เขาเดินสายไปสอนน้องๆว่าอย่าทำ
ค่ะ
อย่างที่พี่เคยทำแล้วก็ยกเขาไปเป็นตัวอย่างยกเขาให้มีพื้นที่ในสังคมในฐานะที่คนแค่เคยมี เสี้ยวหนึ่งหรือช่วงหนึ่งของชีวิตที่ผิดไป
ผิดไปอืม
แต่อย่าลงโทษว่าเขาคือนักโทษของสังคมทั้งหมด
ค่ะเหมือนไปตราหน้าเขา
ถูกค่ะแล้วก็อย่าจัดรวมกลุ่มเลยว่า อันนี้ มากลุ่มแว้นนี่
มากน้อยแค่ไหน
15คนเอาเข้าไปรวม
รวมไปเลย อืม
จะทำโทษจะทำอะไรอะไรกับเขา15คนรวมหมด
ค่ะ
เด็กอะวิธีทำเนี่ยเขาออกมาจากความคิดเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขต้องแก้ที่วิธีคิดค่ะไม่ใช่แก้วิธีทำแก้วิธีทำปลายเหตุละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขามี Idol ก็ตามเขาเลียนแบบในทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็ตาม พ่อแม่ผู้ปกครองต้องรีบดูแลตัวเองละ สังคมคือกฎหมาย
ค่ะ
ต้องรีบมาดูแลละ ครูบาอาจารย์ต้องรีบมาดูแลละอย่างน้อยเนี่ยให้เขาเขียนวิธีคิดของเขาออกมาที่เขา ทำอะไรลงไปอย่างนั้นเพราะเหตุใด
อืม
ต้องเขียนออกมาเลยค่ะอาจจะสัก 2-3 ข้อสั้นๆเขียนแล้วเขียนอีกยังได้เลยเพื่อจะดูวัดวิธีคิดของเขาแล้วจากนั้นค่อยจับเขาไปเข้า
ค่ะ
pattern ไหนที่จะอบรม
ค่ะ
เลือก pattern เอา
ค่ะ
อย่าไปรวมกลุ่มว่าเมื่อผิดแล้วก็เลวเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะสังคมเรากำลังทำอะไรที่สับสนแล้วก็
ค่ะ
คละหรือเป็นเมกะไปทั้งๆที่มันน่าจะเป็นมินิ
ค่ะ แยกย่อยได้
ปัญหาถูก